สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก็มีถ่ายรีวิวรถนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ตอนนี้จะเป็นปิดตำนานแล้วนะ ไปไปมามา ผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวจริงแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าอันนี้ก่อนดีกว่าเอาสัก 80-90% ก่อนดีกว่านะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมถ่ายนะแล้วผมค่อยไล่ลงนะครับ วันนี้ผมถ่ายทำเนี่ยมันจะอยู่ที่วันที่ 20 ธันวา นะครับ ข่าวออกมาว่า Wildtrak Bi-Turbo ไม่มีผลิตอีกต่อไปแล้ว นะครับ จะกลายเป็นปิดตำนานไปพร้อมกับ Wildtrak Package นะครับ เราต้องมานั่งลุ้นแล้วนะเนี่ย ว่าการตลาดปีหน้าเนี่ยปี 67 จะเป็นยังไง นะครับ ผมก็ลุ้นตามไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง นะครับ เพราะว่า ตอนแรกเขาบอกว่ามีแพ็คจะขายใช่ไหมครับ แพ็กเกจเนี่ยจะสตาร์ทที่ Bi-Turbo นะครับ ไปไปมามาเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ มีข่าวออกมาว่าจะไม่ผลิตแล้วนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ช่องก็มีอัปเดตอยู่แล้วนะครับ ก็ที่ช่อง channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดในชุมชนพวกอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีอัปเดตเอาไว้นะครับ หรือติดตามเพจกอล์ฟฟอร์ดก็ได้นะครับอ่ะ แต่ก่อนที่มันจะหมด <laughs> เราต้องรีบส่งมอบลูกค้าก่อนนะครับเผื่อท่านใดสนใจตอนนี้ต้องรีบจับจองกันเข้ามานะครับ Wildtrak Bi-Turbo นะ ซื้อกับก๊อฟนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นะครับ นานสูงสุด 5 ปีนะครับอ่ะแต่ก็ต้องมาคุยรายละเอียดนะ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย 0% 5 ปีก๊อฟตกแต่งได้ทุกอย่างอย่างที่เป็นเหมือนทุกคันเลยไหมไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องคุยก๊อฟคุยตรงนะครับ แต่งได้อุปกรณ์มาตรฐาน 0% 5 ปี จดทะเบียนก็มีให้นะครับ อาจจะถ้าท่านพี่จะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ต้องมาดูกัน บางที 4 ปีเปลี่ยนติดอุปกรณ์ได้ 5 ปีติดไม่ได้นะครับ มันมีเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ เรามาคุยกันนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็นตัว Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ 210 แรงม้านะครับ แรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย 1,174,000 บาทนะครับ ขาวมุกส้มเหลืองนะครับ เพิ่ม 10,000 นะ 1,184,000 นะฮะ วันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสีขายดีนะครับ มา เดี๋ยวก็พาชมนะครับ ก็เริ่มจากกระจังหน้า นี่ยังไม่ได้ถอดติ๊กเกอร์เลยดูจะถอดติ๊กเกอร์ให้ลูกค้าก่อน นะครับ อ่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ ก็กระจังหน้าจะเป็นสีเทากาไฟนะครับ รังผึ้งเป็นสีดำเงานะครับ ตัวโลโก้เนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ ตัวพื้นหลังเป็น สีน้ำเงินนะครับ ไฟหน้านะครับรุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็น LED นะครับรถตัว Wildtrak เนี่ยก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับหักพวงมาลัยไปด้านขวาไฟตัดหมอกขวาติดหักไปด้านซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายติดนะครับเพิ่มทัศนวิสัยนะครับในการขับขี่นะครับให้เราเห็นเส้นถนนขอบถนนในที่มืดๆนะครับตัวนี้ช่วยได้จริงๆ นะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับเปิดปิดไฟสูงเป็นอัจฉริยะนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะกล้อง360องศานะกล้องรอบคันนะครับด้านหน้าก็จะมีตัวล้างเลนกล้องหน้านะครับมีระบบรักษาเลนนะครับระบบเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินนะครับเห็นไหมเซ็นเซอร์ด้านหน้ามันก็จะมี4จุดนะครับมีระบบควบคุมความเร็วนะครับแบบรักษาระยะห่างนะครับก็คือ Adaptive Cruise Control นะครับแบบ Stop and Go ด้วยแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับนี่มีมาให้นะฮะ ชายกันชนเป็นสีเงินนะครับนี่ตัวรถนะมีห่วงลากคู่หน้าเป็นมาตรฐานนะครับ นะ สวยงามนะครับแบบนี้ก็โหหรูหราแล้วสวยงามแล้วนะครับอ่ะ ก็เถิบมานะครับที่คิ้วล้อนะครับคิ้วล้อเป็นสีดำด้านนะครับเป็นผิวเปลือกส้มนะครับตัวนี้ก็กันรอยได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้รถดูมีมิติดูสวยงามนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่เอาให้เห็นแล้วนะเปลี่ยนยางเฮ้ยเราใส่แม็กเดิมเปลี่ยนยางใส่คิ้วล้อไปดินะครับสวยงามนะครับดูเต็มนะครับแบบนี้ก็แต่งมาพอสมควรเลยนะครับแบบนี้ก็แต่งมาพอสมควรเลยนะครับอันนี้มันสติกเกอร์กันตัวฝากระโปรงกระทบไฟนะ ล้างเสร็จแล้ว น้องไม่ได้ดึงออกกับ ฮึบ ก็เถิบมานะครับที่ช่วงล่างนะครับโช้คเป็น monotube นะครับระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับล้อแม็กขนาด18นิ้วนะครับเป็นสีเทากาไฟนะจับคู่กับยางนะครับวันนี้มาในฮันคุกนะครับไดนาโป AT2 นะครับ265 65 18นะครับก็ ลูกค้าแบบเผื่อลุยนะครับแต่ก็ต้องการความเงียบก็ใส่ตัวนี้เลยครับฮันคุกเนี่ยดอกยางไม่ลึกนะครับมันก็จะวิ่งเงียบหน่อยนะครับ เห็นไหมเต็มขึ้นเลยนะครับอ่ะ ก็เถิบมาที่แก้มนะครับไบเทอร์โบก็สัญลักษณ์เกียร์10 speed นะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนกระจกเป็นสีเทากาไฟนะครับมีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างนะครับข้างตัวรถตรงนี้นะครับ ราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้200ไม่เกิน250โลนะครับขนาดวิ่งก็80ไม่เกิน85กิโลกันศาสตร์คันนี้ไม่ได้ติดนะครับเพราะลูกค้าต้องการความเงียบฟิล์มติดฟิล์มเซรามิกให้นะครับระบบด้านข้างนะครับมีเตือนจุดบอดนะครับ blind spot ให้นะครับเบ้ารองมือนะครับเป็นแบบฟิล์มใสมือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับระบบ smart key นะฮะก็ สะดวกสบายปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องใช้รีโมทควักออกมาแล้วนะเดินเอามือกำที่เปิดดึงเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ทัดล็อกรถได้เลยนะครับ บันไดเป็นสีเงินนะครับ รับกับตัวราวหลังคาแล้วก็ sport bar sport bar ทรง Wildtrak เป็นแบบนี้เลื่อนไม่ได้นะ Wildtrak เลื่อนไม่ได้นะครับ บันไดเหยียบนะครับ ขึ้นท้ายกระบะนะครับ แล้วก็ ไฟท้ายเป็น LED นะครับนี่ให้ดูนะเป็น LED ตรงนี้นะครับ หรี่เบรกเป็น LED นะครับเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับ แล้วก็มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับอะคริลิกคำว่า Wildtrak แล้วก็คันนี้ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger ชายกันชนสีเทากาไฟเซนเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับ มาพร้อมกับระบบ เตือนกันชนเมื่อถอยพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะ เป็น Easy Lift นะครับ ก็น้ำหนักเบา นะครับ เห็นไหมเบานะครับ ด้านหลังมีปลั๊กไฟ 12 โวลต์นะครับ 180 วัตต์ แล้วก็ 230 โวลต์ 400 วัตต์นะครับ เป็นปลั๊กไฟบ้าน นะฮะนี่ ภายในเป็นเบาะหนัง นะครับภายในเป็นเบาะหนังแล้วก็ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางนะพวงมาลัยก็เป็นไฟฟ้านะตัวนี้นะครับ ระบบนะครับมี เตือนการหลับในด้วยนะครับแอร์แบ็ก7ใบนะครับ จอกลางเนี่ยสำหรับ Wildtrak เป็น 12 นิ้วนะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย นะครับ สั่งแอร์สั่งวิทยุ สั่งโทรออกพวกนี้ได้ นะครับ มีระบบโทรฉุกเฉินให้นะครับ แล้วก็ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะ เพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้าด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะ เบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ